ก็เป็น มูลคันธกุฎีของพุทธเจ้า ที่พระองค์อยู่ 19 พรรษา 19 ปี เป็นที่ พระเจ้าอยู่นานที่สุด นานที่สุด ที่วัดเชตวัน ที่วัดบุพารามห่างจากนี้ไป ประมาณกิโลหนึ่ง เป็นวัด บุพารามที่นางวิสาขาสร้าง พระเจ้าก็อยู่นั้น 6 พรรษา แต่ที่วัดเชตวันนี้ 19 พรรษา โดยมี อนาถบิณฑิกเศรษฐีได้สร้าง พระองค์ก็ได้ อยู่ นานที่สุดที่ มูลคันธกุฎีหลังนี้ เป็น มูลคันธกุฎีของพุทธเจ้า พระองค์ก็ได้อยู่นี้ 19 ปี พระพรรษา บริเวณ เชตวัน